สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาซ่อมตัวนี้นะครับปั๊มขนาดเล็กนะครับเสียบ่อยนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเสียเพราะสาเหตุอะไรนะครับราคามันก็ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับก็อันนึงก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเดี๋ยวมาแกะดูว่ามันเสียอะไรครับ น็อตสามตัวนะครับก็ไขออกเลยครับ ไขออกเลยนะครับ นี่ส่วนแรกนะครับ แรก ที่ ตัวนี้แผ่นยางตัวนี้น่าจะเป็น ลูกยางปั๊มลมนะครับ โอเคแล้วมาแกะดูนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย สิ่งที่มันเป็นปัญหามากที่สุดแล้วก็เครื่องมันพังบ่อยที่สุดนะครับหลายตัวเลยแหละครับ เราดูตรงนี้ครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะครับตัวข้างในเนี่ยครับเนี่ย มีแต่สนิมเลยนะครับรอบนอกเนี่ยครับสนิมหมดเลยนะครับเพราะว่าน้ำอ่ะมันรั่วนะครับน้ำมันรั่วเนี่ยครับ ฝาตัวท้ายมันเนี่ยครับ ที่มันติดกับมอเตอร์เนี่ย มันไม่มีอะไรรองเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับมันขึ้นสนิมหมดเลยครับ เนี่ย ผลของการ ที่ไม่มีลูกยางปิดนะครับทำให้มันรั่วนะครับแล้วก็ไอ้รูพวกเนี้ยครับเนี่ย รูพวกเนี้ยที่เป็นรูน็อตนะครับเนี่ย มันมีน้ำเข้าไปนะครับเข้าไปข้างในตัว ขดลวดนะครับทำให้มันช็อตแล้วก็มันพังนะครับเห็นไหมครับตัวหนึ่งก็ หลายบาทนะครับดังนั้น เดี๋ยวเราจะมาป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่เป็นแบบนี้ตัวที่ใช้แล้วเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับดังนั้น ถ้าเราจะซื้อมาใช้นะครับเราก็ควรที่จะแกะเพื่อมาลองลูกยางก่อนนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้เป็นซิลิโคนนะครับซิลิโคนที่เอาขึ้นมาหล่อครับหล่อเป็นแม่พิมพ์นะครับ อันนี้ผมก็จะเจาะรูลงไปเลย แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้วิธี ทาบลงไปแบบนี้นะครับ ผมได้แล้วครับทีนี้ ผมจะทาบแล้ว ผมจะทาบแล้วครับ รอลุ้นว่า มันจะเข้าได้ไหม ไม่น่าจะเข้าได้ครับ หาน็อตเพิ่มก่อน ตัวนี้น่าจะได้ โอเคพอดีครับ ถ้าใครซื้อมาแล้วจะใช้งานนะครับ แล้วไม่กล้าแกะนะครับ ก็ต้อง รอลุ้นนะครับ ว่าอุปกรณ์มันจะเสียตอนไหน ดังนั้นเราต้องแกะชิงแกะก่อน ให้ปั๊มมันเสียนะครับ หมุนได้นะครับแบบนี้ครับ ลองดูครับจะติดไหม เนี่ยครับ ติดนะครับ เครื่องแบบนี้นะครับ ลูกยางตัวนี้ครับเวลาเราถอดมาแล้ว ต้องใส่เข้าไปให้มันตรงๆนะครับแล้วก็ห้ามมีพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไร้ประสิทธิภาพนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ โอเคครับอ่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้มาลองดูว่า น้ำมันจะออกไหมหลังจากที่เราแกะนะครับ โอเคเราลองดูครับ ครับ นะ โอเคเห็นไหมครับ น้ำไหลนะครับ น้ำไหลโอเค เรียบร้อยครับ นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ น้ำก็ไหลแล้วนะครับ โอเคใครไม่อยากให้อุปกรณ์ มันพังง่ายนะครับ ใช้ไปได้นานๆนะครับลองดัดแปลงก่อนที่นำไปใช้นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้อง เวลาเราใช้งานเนี่ยไอตัวข้างในเนี่ย มัน มันสัมผัสน้ำตลอดเวลานะครับมันสัมผัสน้ำตลอดเวลาเวลาเราปั๊มน้ำเนี่ยน้ำมันเข้าไปข้างในตัวเนี่ยตลอดเวลานะครับดังนั้นพวกน็อตพวกสกรูที่มันอยู่ข้างในเนี่ย ที่มัน ไม่มีตัวกั้นกับมอเตอร์เนี่ย มันสามารถขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็น้ำเข้าไปในตัวมอเตอร์แล้วก็พังได้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเราต้องลองนะครับ ลองลูกยางไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางร้านทางบริษัทเขาไม่มีให้มานะครับ ดังนั้นเราลองไว้ก่อน ถ้าใครไม่มีลูกยางแบบนี้นะครับเมื่อใครไม่มียางแบบนี้ครับ ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยยางแบบนี้ ใช้เป็นยางในจักรยาน จะบางแล้วก็พอดีนะครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้คนที่กำลังใช้อุปกรณ์พวกเนี้ย ที่เขากำลังสงสัยว่าทำไมปั๊มอุปกรณ์ขนาดเล็กของเขาเนี่ยพังง่ายนะครับ ให้ได้ดูกัน ขอบคุณมากครับ